ครับ พรุ่งนี้ เราจะมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นะบุคคลที่ คุณชูวิทย์ยอมรับว่า มีการรับเงิน6 ล้านบาท แล้วก็ผมก็ต้อง วันนี้ก็ต้องขอยืมภาพของทนายตั้ม ก็ต้องขอบคุณ นะครับเพจของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ต้องขอภาพมาใช้ภาพหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าภาพเนี้ย บุคคลที่ยืนสองคนเนี่ยนะครับนะเป็นใคร อันเดี๋ยวผมให้ดูภาพเลยครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะ เดี๋ยวแฟน TikTok ดูด้วยนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมให้ดูเลยแล้วกัน นะ อันนี้เป็นภาพของ ภาพที่ผมได้มาจากทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ เป็นภาพชายยืนสองคน นะครับนะ แล้วก็มีถุงเงินสองถุงอยู่ข้าง เป็นภาพที่ทนายตั้มบอกว่าถ่ายที่โรงแรมเดวิด นะครับนะครับเป็นภาพที่ถ่ายที่โรงแรมเดวิด คนเสื้อเหลือง นี่นะครับ ที่ทนายตั้มบอกว่าเป็นตัวแทนของสวัสดิ์ซัว นะ คนเสื้อเหลืองนะครับนะ ผมรู้จักดีคนนี้ นะ ในวงการพนันรู้จักกันดี นะคนเสื้อเหลืองเนี่ย เป็นเจ้าของ บ่อนพระรามสาม นะครับ ชื่อศักดิ์พระรามสาม ที่ไปเช่าบ่อน นะครับพระรามสามจากเฮียตี ที่มีการยิงกันตายที่บ่อนพระรามสาม คนนี้มีชื่อเล่นว่าศักดิ์ ฉายาคือศักดิ์พระรามสาม นะครับ ศักดิ์พระรามสามเนี่ยนะครับนะ มีความสนิทสนม กับ สวัสดิ์ซัว นะ มีความสนิทสนมกับสวัสดิ์ซัวนะครับนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แต่ศักดิ์พระรามสามเนี่ย เป็นคนที่เช่าบ่อน นะครับ จากเฮียตี้นะครับนะเจ้าของบ่อนพระรามสามที่มีการยิงกันตายในบ่อน นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะ ศักดิ์พระรามสาม นะครับ นะ คนนี้เนี่ย ก็ได้รับการดูแลสนับสนุนจากรุ่น35นะครับ มันเป็นที่มายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ศักดิ์พระรามสามนะ ศักดิ์พระราม3เสื้อเหลืองเนี่ยนะครับนะ เป็นรุ่น35นะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะ ที่รุ่น35เนี่ย นะครับ นะ เป็นคนที่ ตำรวจรุ่น35นะครับนะ เป็นคนดูแล นะครับนะเป็นคนดูแล ขวามือคือพลตำรวจโท นะพลตำรวจโทเกียรติพงศ์ ก็เป็นรุ่น35รุ่นเดียวกับน้าศรีอีกเหมือนเดิม สองคนเนี้ยนะครับ ศักดิ์พระราม3นะเป็นเครือข่ายของสวัสดิ์ซัว ที่มีความสนิทสนมกับ น้าศรีรุ่น35ขวามือเกียรติพงศ์เป็นมือขวาของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แล้วก็เป็นมือขวาของเสคนดัง แล้วก็เกี่ยวพันกับรุ่น35เพราะว่าเกษียณอายุราชการนะรุ่น35ได้ยศพลตำรวจโท อดีตเป็นผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็เกษียณอายุราชการด้วยการเป็นรองผู้บัญชาการภาค 8ได้รับทรงคุณวุฒิในตำแหน่งพลตำรวจโท นะครับตอนเกษียณอายุราชการ นะ สองคนเนี้ยนะครับ มาพร้อมถุงเงิน2ถุงซึ่ง ไม่รู้ว่าจะมาแบล็กเมย์คุณชูวิทย์หรือเปล่า แต่ เราให้ทราบเลยว่า คนซ้ายมือเสื้อเหลืองคือ เจ้าของบ่อนพระราม3ที่มีการยิงกันตาย เมื่อหลายปีก่อน แล้วก็มีคนรับสมอ้าง ว่าเป็นคนยิง และตอนนี้คนที่ยิงเสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากเป็นโรคอยู่ในเรือนจำตาย คนขวามือคือพลตำรวจโท เกียรติพงศ์นะรุ่น35นะครับส่วนวันเวลาเนี่ยเดี๋ยวรอทนายตั้มเขาเป็นคนเปิดเพราะผมก็ไม่ทราบว่าเปิดมันเป็นวันเดียวกันไหม นะครับ พี่น้องประชาชนครับ คุณชูวิทย์ ได้มีการ ยืนยันมาแล้วว่ามีการรับเงิน จำนวน6ล้านบาทเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ 2566 โดยมี อดีตตำรวจ2นาย แล้วก็ มีตัวแทนของสวัสดิ์ซัว นะ นำเงินมามอบให้ ถุงละ3ล้านบาท2ถุง จำนวน6ล้านบาท นะครับ นะ ซึ่ง ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คนที่ยังขาดไปอีกหนึ่งคนก็คือ รองเลขาธิการปปสปปง นะครับ รองเลขาธิการปปง ก็เป็นบุคคลที่ร่วมในการนำเงินมาให้คุณชูวิทย์ นะครับ ที่ได้รับมาจากสารวัตรสัว นะ ร่วมอยู่ในกระบวนการทั้งสิ้น นะครับ ตามข้อมูลที่คุณชูวิทย์ยืนยัน คือ4คน นะมีคุณชูวิทย์ นะครับ มีตัวแทนของสารวัตรสัวที่เป็นเจ้าของบ่อนพนันออนไลน์ แล้วก็มีพลตำรวจโทกิติพงศ์ แล้วก็มีรองเลขาธิการปปง นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เป็นเรื่องที่ผมต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ เนื่องจากว่าในคดีของสารวัตรสัว ผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษไว้แล้วที่กองปราบปราม นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณชูวิทย์ยืนยันว่า มีคนเอาเงินมาให้6 ล้านบาท ผมในฐานะที่เป็นผู้เสียหายในคดีของสารวัตรสัว แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวนของ คณะ พนักงานสอบสวนของกองปราบปราม จึงนำเรื่องนี้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับรองเลขาธิการปปง นะครับ กับพวก นะ ในวันพรุ่งนี้ที่กองปราบปรามเวลา 10:30 น.นะครับ นะ ถึงบอกว่า ผมไม่ได้ ต้องไปนั่งสาธยายในการเล่นโซเชียลมีเดีย เมื่อคุณชูวิทย์ยอมรับแบบลูกผู้ชายว่า มีการรับเงินวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 จำนวน 6 ล้านบาท จาก ตัวแทนที่เป็นตำรวจที่รับเงินมาจาก สารวัตรสัวที่มีข้อหาฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฟอกเงิน ดังนั้น ตำรวจ แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็จะโดนข้อหา ในความผิดพรบนะครับปปง ฐานฟอกเงินเช่นเดียวกัน ส่วนใครจะผิดจะถูก ก็ให้พนักงานสอบสวนของกองปราบปรามเป็นผู้สืบสวนสอบสวน พิจารณา พบการกระทำความผิดใครก็ว่าไป อันนี้ผมไม่ใช่ศาลผมไม่ใช่ นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ในฐานะ เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษสารวัตรสัวกับพวกไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่ง พี่น้องประชาชนหรือพี่น้องข้าราชการตำรวจ 200,000 กว่านายหรือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ทราบว่าผมเนี่ยคือผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษสารวัตรสัวกับพวก ที่อยู่ กองปราบปรามไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีการสืบพยานต่างๆแล้วก็ได้มีการยืนยันตัวผู้กระทำความผิดในคดีสารวัตรสัวไว้ จำนวนไม่ต่ำกว่า100คน ร่วมกับเครือข่ายทั้งหมด ดังนั้นเมื่อคุณชูวิทย์ยืนยัน ว่ามีพลตำรวจโทนะครับเกียรติพงศ์นะแล้วก็มี รองเลขาธิการปปง มีเจ้าของตัวแทนสารวัตรสัวที่เป็นเจ้าของบ่อน นะครับ รวมทั้งคุณชูวิทย์นะ ผมก็จะไล่ไทม์ไลน์ให้กับพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับนะ ให้เข้าใจก่อน คุณชูวิทย์เนี่ย นะครับ ได้บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า วันที่3 กุมภา มีตำรวจ2นายรวมทั้งตัวแทนของสารวัตรสัว นำเงินมามอบให้ ถุงละ3ล้านเป็น2ถุง6ล้านบาท พี่น้องประชาชนลองพิจารณาไทม์ไลน์ที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่า วันที่5 กุมภาพันธ์ นะครับที่คุณชูวิทย์อ้างว่า หลังจากได้รับเงิน3ล้านบาทมาแล้วไอ้6ล้านบาทมาแล้วเนี่ยนะครับ2ถุง6ล้านบาทมาแล้วเนี่ย ก็มีการพูด ถึง หลานตัวเองชื่อเปา นะ ที่ไปเปิด ทดลองเปิดอาบอบนวด จึงได้มีการนำเจ้าที่ตำรวจไปจับกุมเมื่อวันที่5 กุมภาพันธ์ นะครับ นะ วันที่5 กุมภาพันธ์มีการจับอาบอบนวดที่มีการทดลองโดยตำรวจนครบาลโดยคุณชูวิทย์เป็นผู้นำจับ นะครับนะ ต่อมา วันที่9 กุมภาพันธ์ 2566 ไล่ไทม์ไลน์ดูให้ดีนะครับ วันที่5คุณชูวิทย์ไปจับหมอ อาบอบนวดของหลานตัวเองที่ เป็นนอมินีของสารวัตรสัว นะครับนะ วันที่9คุณชูวิทย์ ไปร้อง นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีการไลฟ์สดมีการอะไรต่างๆวันที่9 กุมภาพันธ์ จนกระทั่ง ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสัว มีคำสั่งให้สารวัตรสัวออกจากราชการไว้ก่อนคือวันที่9 กุมภาพันธ์ 2566 ฟังให้ดีนะครับนะ ไทม์ไลน์นะครับ ต่อมา วันที่14 กุมภาพันธ์ คุณชูวิทย์ นำเงิน3ล้านบาทไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่1นะครับผมไม่ระบุโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็วันที่15 มีนาคม คุณชูวิทย์ ก็นำเงินไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่2จำนวน3ล้านบาท แต่ในระหว่างนั้นน่ะคุณชูวิทย์ ได้มีการบริจาครถ ให้กับโรงพยาบาลตำรวจผ่านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ นะครับ1คันนะ แล้วก็มีการ นะบริจาคให้กับ รถอีก1คันถ้าผมจำผิดคือให้กับกระทรวงยุติธรรม นะครับโดยคุณชูวิทย์ก็บริจาครถอีก1คันให้กับกระทรวงยุติธรรม นะครับนะ ต่อมา วันที่28นะครับกุมภาพันธ์ คุณชูวิทย์ ก็ได้ออกมา เล่นการ รถไฟฟ้าสายสีส้ม แล้วก็ออกมาต่อต้านพรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชาเสรี นะครับนะครับ นะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อน ดังนั้นเนี่ย หลังจากวันที่15 กุมภาพันธ์ถึงวันที่28 กุมภาพันธ์ คุณชูวิทย์ก็ไม่เคยพูด ถึงเรื่องของสารวัตรสัวหรืออาบอบนวดอะไรอย่างใด นะ คุณชูวิทย์นะครับ นะ บอกว่าได้รับเงินวันที่3 กุมภาพันธ์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย ยังไม่เคย มีเรื่องของสารวัตรสัว ยังไม่เคยมีเรื่องของอาบอบนวด นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงพูดให้ฟังว่า นะครับ วันที่3 กุมภาพันธ์ คุณชูวิทย์ไม่น่าจะได้รับเงินจากสารวัตรสัว6 ล้านบาท แต่คุณชูวิทย์เนี่ย อาจจะจำวันผิดนะครับ น่าจะได้รับเงิน หลังจากที่มีการจับอาบอบนวด แล้วก็หลังจากที่มีการไล่สารวัตรสัวออกแล้ว ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณวันที่10 กว่า ถ้าเอาตามไทม์ไลน์นะครับ จนกระทั่งคุณชูวิทย์เอาเงินที่ได้จากสารวัตรสัวเนี่ยที่ผ่านรองเลขาธิการปปง.กับพลตำรวจโทกิติพงศ์นะครับกับตัวแทนของสารวัตรสัว นะครับนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า นะครับ ดังนั้นเนี่ย ความจริงจะเป็นเช่นไร ผมไม่สามารถบอกได้ แต่ผมมีหน้าที่คือเนื่องจากผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษไว้แล้วที่กองปราบปรามดังนั้น ผมจึงนำเรื่องที่คุณชูวิทย์นะกับทนายสิทธานะครับทั้งสองฝ่าย ได้มีการนะครับพูดเหตุผลทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกัน จึงนำไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับรองเลขาธิการปปง. กับพวก รวมแล้วหลายคน นะครับรวมแล้วหลายคนนะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่า ใครจะถูกจะผิด ก็ให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวน และเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองว่า นะครับเงินทั้งหมดที่คุณชูวิทย์ยืนยันว่าได้มาจากสารวัตรสัวผ่านพลตำรวจโทผ่านรองเลขาธิการปปง.นะ ก็จะมีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคน ทุก ตามเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น คุณชูวิทย์ก็ต้องไปให้การกับกองปราบปรามเพื่อดีแคร์ตัวเองว่าเงินที่คุณชูวิทย์รับมา6 ล้านบาทเนี่ย บุคคลใดเป็นผู้มอบให้นะครับ นะ เป็นค่าอะไร นะครับซึ่งอันเนี้ยคุณชูวิทย์ก็สามารถไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองได้ที่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามซึ่งผมก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับกับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเงิน6 ล้านบาท เมื่อคุณชูวิทย์ยืนยันต่อพนักงานสอบสวนว่าพลตำรวจโทกิติพงศ์หรือรองเลขาธิการปปง นำเงินมาให้เพราะว่าเอามาจากสารวัตรสัว รองเลขาธิการปปง ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของปปงมีหน้าที่ นะครับปราบปรามการฟอกเงินกลับมากระทำความผิดเสียเอง โดยมีหน้าที่เอาเงินของเจ้าของเว็บพนันออนไลน์มาให้บุคคลอื่น นะครับเพื่อไม่ให้มีการนะ พูดถึง เรื่องอาบอบนวดก็ดีเรื่องของเว็บพนันก็ดีเรื่องของสวัสดิ์ซัวก็ดี ถือว่ามีความผิด3เท่า ของประชาชนทั่วไป ดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม จึงจะต้องเอาไปให้กองปราบปราม เป็นผู้ทำคดีต่อเนื่องที่ผมมีการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้แล้ว ส่วนบ่าย 2:30 น.เนื่องจากว่ามีภาพ ที่คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ได้ถ่ายที่โรงแรมเดวิด แต่ทนายสิทธาบอกว่าถ่ายที่โรงแรมเดวิด ดังนั้นเพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่าย ผมก็จะไปร้องที่สน.ทองหล่อเพื่อให้สืบสวนสอบสวนว่า ภาพดังกล่าวเนี่ยถ่ายที่โรงแรมเดวิดหรือไม่ แล้ววันเวลาอะไร แล้วสองคนเนี่ยที่ผมระบุชื่อไปคือศักดิ์นะครับพระรามสามกับพลตำรวจโทกิติพงษ์เนี่ย ใช่หรือไม่ ถ้าหากใช่ นะครับเงิน2ถุง ที่นำมาถ่ายรูป นะครับเป็นเงินเอามาจ่ายให้ใคร จ่ายค่าอะไร แล้วนำเงินมาจากไหน นะครับหากพบว่ามีความผิดนำเงินมาจากสารวัตรสัวเช่นเดียวกันหรือเป็นวันเดียวกันกับที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดพูดหรือที่คุณชูวิทย์พูด นะครับหรือไม่ตรงกับคุณชูวิทย์พูด ทุกอย่าง ก็ให้ดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินเช่นเดียวกัน นะครับ